เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีม ฝีมือดีของลิเวอร์พูล ได้ปัดตอบรับ ข้อเสนอใหม่ของสโมสรที่ยื่นให้ใหม่ โดยเจ้าตัวจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์ ยืนยันจะไม่คุมทีมลิเวอร์พูลต่อในฤดูกาลหน้า แม้ว่าไมค์กอร์ดอน ประธานเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปพยายามรั้งตัวเขาด้วยตัวเองก็ตาม คล็อปป์เปิดเผยว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของเขา และยืนยันว่าเขาต้องการพักผ่อนหนึ่งปี และจะไม่รับงานคุมทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก การอำลาของคล็อปป์อาจนำไปสู่การย้ายทีมของนักเตะตัวหลักหลายคนในทีม รวมถึงโมฮาเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และเฟอร์จิลฟานไดที่ยังไม่แน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทีม ทั้งนี้คล็อปป์ถือได้ว่าเป็นผู้จัดการทีมที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลให้ยกระดับขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกได้อย่างดีเยี่ยม การที่เขาอำลาทีมเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับแฟนบอลเป็นอย่างมาก